สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวสินค้าก็คือเป็นเครื่องผลิตนะครับ 8F10 ของยี่ห้อ Yuwell นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากเซลล์นะครับมาสอนแล้วก็สาธิตให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนว่าเครื่องนี้ดียังไงทำไมถึงต้องเลือก 8F10 ซึ่งนำเข้าจากประเทศจีนใช่ไหมครับจีนมีดีทุกอย่างโอเคเริ่มเลย
ใช่ครับ สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำการใช้งานนะครับ เครื่องผลิต 8F10W นะครับของ Yuwell นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องด้านนอกก่อนนะครับตอนนี้ก็จะมีสายตรงนี้นะครับ
โอเค
สายตรงนี้ก็เสียบกับตัวไฟหลักของบ้านนะครับ หรือว่าสามารถเสียบกับปลั๊กพ่วงได้นะครับ
โอเค
แต่ว่าปลั๊กพ่วงจะต้องเป็นปลั๊กพ่วงที่ไม่เสียบกับอุปกรณ์อื่นนะครับ
โอเค
ตัวเครื่องนะครับดูภายหลังก่อนนะครับ ตัวด้านหลังเครื่องก็จะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์กรองละเอียดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับฟิลเตอร์กรองละเอียด
เวลาดึงก็ดึงขึ้นตรงๆเลยใช่ไหมครับโอเค
ดึงขึ้นตรงๆครับ จะเป็นมาอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้เลยครับ นี่คืออันนี้ก็คือ1ชิ้นของมันครับ
โอเคครับ
แล้วก็จะมีกองหยาบอยู่ข้างเครื่องนะครับบริเวณตรงนี้
พวกนี้เราจะดูยังไงครับถ้าเกิดสมมติต้องเปลี่ยน
แนะนำว่าให้ทุกๆบ้านนะครับ ก็เช็คทุกๆ1อาทิตย์ครับ เพราะว่าแต่ละบ้านฝุ่นไม่เท่ากันเลยนะครับ
เอามาเป่าอะไรได้ไหม
อันนี้ก็คือใช้แล้วทิ้งเลยครับตัวนี้กองละเอียด
โอเคซื้อใหม่สั่งมาได้
แต่ตัวนี้นะครับกองหยาบตัวนี้นะครับ สังเกตว่าถ้าเริ่มสกปรกนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีคราบนิดๆหน่อยๆนะครับ
โอเค
อันนี้คือสามารถล้างใช่ครับล้างแล้วก็ทำความสะอาดได้ครับ
สกปรกแล้วนะเนี่ยสกปรกแล้ว
แต่ว่าตัวนี้คือห้ามเอาไปขึงแดดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าขึงแดดแล้วถ้ามันกรอบก็คือจะเสียคุณสมบัติไป
ซื้อใหม่ครับ
ต้องซื้อใหม่ครับ
โอเค เปิดง่ายๆตรงนี้นะครับเช็คทุกอาทิตย์เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
มันทำความสะอาดทุกอาทิตย์แล้วก็แต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันเนาะความสกปรกโอเคตอนนี้ก็จะกรองละเอียดกับกรองหยาบนะครับ
ใช่ครับ ตัวเครื่องนะครับมีน้ำหนักนะครับ 24 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็
24 กิโลเองเหรอเสียงกี่เดซิเบลวะเนี่ย
ใช่ครับ 55 เดซิเบลครับ ค่อนข้าง
ใช้ได้
มีเสียงนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ดังมากครับใช่
55ก็ไม่ดังมากนะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ลูกค้าดูนะครับว่ามันดังขนาดไหนโอเค
เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเลยนะครับ
โอเคเปิดเลยปุ่ม power อยู่ด้านหลังเหรอโอเค
มีแค่ปุ่มเดียวตรงนี้ครับ
โอเคแล้วสังเกตเห็นว่าข้างหลังมันมีปุ่ม reset เนาะเราก็ไม่ต้องไปยุ่งเพราะว่า
ใช่ครับ ปุ่ม reset จะเหมาะสำหรับเวลาไฟตกนะครับ
ไฟตกไฟชากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอเคนั่นก็คือทำให้ปลอดภัยแล้วเราก็ไม่ต้องไปกดไปยุ่งมันนะครับโอเค
ปุ่มมันจะเด้งออกมาครับ เสียงก็ประมาณนี้ครับ
หน้าตาก็แบบนี้แล้วก็เสียงก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ด้านหน้าแนะนำหน่อยครับว่าเป็นปุ่มอะไร
ด้านหน้านะครับ ก็จะมีหน้าจอนะครับ บอกตัวชั่วโมงที่ใช้งานไปนะครับแล้วก็มี
แล้วมันจะใช้ได้กี่ชั่วโมงเนี่ย
ตัวเครื่องนะครับ ใช้งานได้สูงสุดที่ 10,000 ชั่วโมงครับ
10,000 ชั่วโมงโอ้สุดยอด10,000
ใช่ครับผม
ชั่วโมงแล้วก็อีตรงนั้นเขาเรียกอะไรนะสเกล
ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับอัตราการไหลครับ ปรับได้สูงสุดถึง 10 ลิตรครับ0ถึง 10 ลิตรครับ
ครับแล้วก็ปุ่มอะไร nebulizer
แล้วก็จะมีปุ่มพ่นยาตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มช่องของออกซิเจนครับ
โอเค
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของกระบอกน้ำครับ
ใส่กระบอก
กระบอกน้ำก็คือ
เวลาใส่เนี่ยกระบอกตรงๆใช่ไหม
ใช่ครับ ดึงออกตรงๆ แล้วก็ใส่เข้าตรงๆเลยครับ
โอเควันนี้เราลืมมาเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นรูปภาพให้นะครับโอเค
ส่วนตัวนี้นะครับจะมีข้อพิเศษก็คือสามารถใช้กับชุดเจาะคอได้นะครับ ชุดเจาะคอนะครับ
ไฮไลท์ของเขาเนี่ยเหรอชุดเจาะคอได้
ใช่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
แล้วที่ ไฮไลท์แต่สำคัญก็คือมันมีกี่ PSI นะ
20 psi ครับ
20 PSI มันมีความสำคัญอย่างเงี้ยลูกค้าถาม
ปรับได้ค่อนข้างแรง ใน 20 psi ก็คือจะสามารถตัวเครื่องนะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนมันจะประมาณ 10 psi ถ้าเป็นรุ่นก่อนที่เป็น 10 psi เนี่ยเวลาต่อชุดเจาะคอนะครับ มันจะทำให้ตัวอัตราการไหลนะครับ มันจะตกแล้วก็แรงดันมันจะไม่ถึงคนไข้ก็จะรับเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนไม่ถึงครับ
ใช่ใช่ใช่ แต่ถ้า20นี่กระฉูดเลยนะ
ถึงแน่นอนครับใช่ครับผม
โอเควันนี้ก็เลยต้องให้คุณเซลล์เข้ามาสาธิตให้ดูว่ามัน20 PSI จริงหรือเปล่านะครับโอเค
ครับ สำหรับ
นี่นะลูกค้าเข้าใจแล้วนะคะว่าทำไมเครื่องนี้มันถึงดีแล้วทำไมลูกค้าถึงต้องซื้อแล้วทำไมถึงต้องสั่งที่
ครับ
The Best นะครับโอเคอ่ะเริ่ม
สำหรับชุดเจาะคอนะครับ ก็จะมีกระบอกน้ำมาให้นะครับแล้วก็จะมีข้อต่อตัวนี้นะครับ
นี่กระบอกน้ำแบบนี้
ตอนนี้จะแถมมาให้อยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับตรงข้อต่อตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีหน้ากากเจาะคอครับ
โอเค
แล้วก็ท่องวงช้างครับแล้วก็ท่อยางตรงนี้นะครับ
โอเค โอเค
ส่วนการต่อนะครับนำจุกตรงนี้นะครับมาต่อกับตัวกระบอกน้ำนะครับ ก็นำสายยางนะครับ ต่อตัวเครื่องนะครับกับกระบอกน้ำครับ
สมัยก่อนเนาะเวลาเราต่อเราต้องต่อจากรูพ่นยาใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละเครื่องนี้มันทำไม่ได้ทุกเครื่องนะครับปกติเราต้องซื้อของอเมริกาเท่านั้นถึงจะทำได้แต่อันนี้เราต่อของอันนี้ก็ทำได้ก็คือ 8F10 เนาะ
ใช่ครับ ทำได้เหมือนกันครับใช่ครับ ให้ดึงกระบอกน้ำที่ติดมากับเครื่องออกนะครับแล้วก็จะมีช่องอยู่ตรงนี้นะครับ
โอเคออกเลย
ช่องด้านขวานะครับ จะเป็นถ้าเราเอานิ้วไปสัมผัสบริเวณนี้นะครับ
ให้เราเสียบรูนี้
ก็จะมีรู้สึกว่าลมออกจากช่องตรงนี้นะครับก็ให้ต่อกับตรงนี้นะครับ
โอเค มันคือช่องชาร์จสาย
แล้วก็นำท่องวงช้างนะครับ ต่อเข้ากับตัวกระบอกน้ำครับ
แล้วก็เราปรับไปที่เท่าไหร่คะ
ปรับอยู่ที่ 35 ครับ แต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดคือต้องให้คุณหมอเป็นคนกำหนดมานะครับ
35 โอเค
ว่าจะต้องใช้ตัวความชื้นตรงนี้เท่าไหร่นะครับ
แล้วเราก็เอา
จะสังเกตว่านะครับนี่มีอาการออกนะครับค่อนข้างแรงนะครับตัวนี้
เห็นไหมครับลูกค้าเห็นไหมละอองมันสุดยอดนะ โอ้เป็นไงไงกระฉูดครับกระฉูด สำหรับคนเจาะคอนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยมันจะดีมากๆเลยเพราะว่าเครื่องนี้ช่วยในเรื่องของเสมหะที่เหนียวๆเราสามารถเติมน้ำอุ่นได้ในนี้เลยนะคะเพราะว่าเสมหะที่ต้องการที่เวลามันพ่นมาที่คอเนาะมันก็จะต้องทำให้อ่อนตัวลงแล้วตัวนี้ก็หรือไม่เขาใส่น้ำอะไรกันก็ไม่รู้อะแต่รู้ว่าเขาใส่ในนี้
แล้วก็ ต่อด้วย ใช่ครับ
เนี่ยลมมันก็จะออกแบบนี้ ครับโดยใช้แค่รูออกซิเจนนี้ที่เดียวเลยแล้วมันก็สามารถที่ว่าได้ออกซิเจนได้ด้วยนะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนคือจะต้องต่อกับช่วง neck ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้
ใช่
ความแรงของมันตกลงไปครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์มันก็จะ
มันจะ drop
drop ลงเหมือนกันครับจะได้ไม่ถึง
แต่อันนี้โอเคมาก
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเคมีอะไรเสริมไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
โอเคลูกค้าหมดคำถาม นะครับหากลูกค้าสนใจสามารถทักแชทหาเราได้นะครับร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับเดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไว้ด้านล่างของ YouTube นะครับจะมีแอดมินคอยดูแลลูกค้าอยู่30 คนเลยนะครับส่งด่วนส่งไวภายใน3ชั่วโมงนะครับขอบคุณมากเลยนะครับแล้วเราจะมารีวิวกันใหม่นะครับขอบคุณค่ะยังไงกันบ้างครับหากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับแอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่30 คนเลยนะครับตอบไวมากเลยหรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับหรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-658-1187 หรือ 089-4799822 นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับสนใจมาดูสินค้าได้เลยอย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน3ชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ